ไปที่บ่อเลยก่อนที่บ่อขยะเลยก่อน
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ต้องคอยตรวจสอบเครื่องวัดปริมาณน้ำฝน ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลาตลอดช่วงฤดูฝน
จะหน่อย
เพราะจะสามารถแจ้งเตือนได้หากฝนตกหนักจนวิกฤต โดยเฉพาะการอพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัย ป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
พ่อหลวงนี่ ประกาศเสียงตามสาย ชาวบ้าน ต้องระมัดระวัง ตัวถ้า มันดังตลอดนี่ เราจะบอกให้ชาวบ้าน หนีไปอยู่ที่โบสถ์ครับ
ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มีลำน้ำแม่กลางและลำน้ำแม่ยะไหลผ่าน หากเกิดฝนตกหนักบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ น้ำจะไหลลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก เฉพาะปี 2565 ที่ผ่านมา น้ำป่าไหลเข้าท่วมถึง 3 ครั้ง และท่วมถนนจนไม่สามารถสัญจรได้ ปีนี้เทศบาลตำบลบ้านหลวงจึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้าน เฝ้าระวังป้องกันอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องการเตือนภัย
เรามีระบบการเตือนภัยระบบการเตือนภัยเตือนไอ้ปริมาณน้ำฝนว่าน้ำ ฝนจะเยอะประมาณไหนแล้วก็จะเกิดพื้นที่ที่ไหนเนี่ยอันนี้เรามีระบบป้องกันในการเตือนภัยอยู่แล้วแล้วก็การเตรียมการเนี่ยเราก็ประสานผู้นำชุมชนหมู่บ้านเพื่อให้ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซาก
สำหรับเทศบาลตำบลบ้านหลวงมี 19 หมู่บ้าน และเกือบทุกหมู่บ้าน เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำป่าและดินโคลนถล่ม จึงมีการประสานงานและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงฤดูฝน ล่าสุดนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังน้ำป่าและดินโคลนถล่ม โดยให้อุทยานแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ป่าไม้และทุกอำเภอซักซ้อมผู้นำในพื้นที่ เตรียมรับสถานการณ์ เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ มีหมู่บ้านเสี่ยงน้ำป่าและดินโคลนถล่มมากถึง 600 หมู่บ้าน กระจายใน 25 อำเภอ เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน